สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผม พาพี่น้อง มาลัดเลาะแปลงนาครับผม เช้า เช้าแรกนะครับผม หลังจากวันลอยกระทง มีหมอกเยอะมากครับพี่น้อง พี่น้องลองดูครับผมนี่ มองไปปกติจะเห็นภูเขานะครับต้นไม้ ไม่เห็นแล้วนะครับพี่น้อง ไม่เห็นภูเขาและต้นไม้แล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าพาพี่น้องมา ชมพันธุ์ข้าวอะไรนะครับผม ก็ จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมใกล้นะครับใกล้ใกล้ <laughs> ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเหลืองเออเฮอแล้วนะครับผม เหลืองระยะพลับพลึง นะครับผม ระยะพลับพลึง นะครับหลายพื้นที่นะครับก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับผมหลายพื้นที่ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเด้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนานะครับผม เอออันนี้กำ กำภูกำกันยา นะครับ ขอรวงยังไม่แห้งนะครับผมปลายรวงเริ่มเริ่มเปลี่ยนสี นะครับผมเปลี่ยนสีแล้ว ส่วนที่เด็ดของแปลงวรินทร์ฟาร์มนะครับผม คือนะครับแปลงข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผม หลังจาก เมื่อคืนเป็นวันลอยกระทงเนาะ วันนี้เช้ามาเนี่ย นะครับรวงข้าว เหนียวเขี้ยวงูก็เริ่ม จะเหลืองแล้วนะครับผมนี่ เหลือง แต่ยังติดเขียวอยู่นะครับผมนี่คอรวงตรงนี้นี่นะครับผม จากจากนี้มามาถึงตรงนี้ยังยังมีความเขียวอยู่นี่ แต่ปลายรวงนี่ปลายรวงเหลืองแล้วนะครับผมเหลืองระยะพลับพลึงสำหรับเอาไปทำเป็นข้าวสาร ก็เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับผมส่วนของวรินทร์ฟาร์มเนี่ยเรา เราทำเป็นเมล็ดพันธุ์ นะครับเราทำเป็นเมล็ดพันธุ์เราจะรอให้ให้ตรงคอรวงจากนี้ขึ้นมาเนี่ยให้มันให้มันเหลือง เหมือนปลายรวงนะครับผมปลายรวงก็จะปลายรวงจะเริ่มแห้ง นะครับตรงนี้ก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเหลือง นี่นะครับผมคอรวง นี่นะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงู เมล็ดเล็กนะครับปลายเมล็ดมี หางข้าวนะครับมีจุดสีดำ นะครับพี่น้องอันนี้ของวรินทร์ฟาร์มนะ นะครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงูแปดเก้าเจ็ดสี่นะครับของ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเชียงราย นะครับผม แล้วมีถามนะครับใต้คลิปวิดีโอมา หลายๆคำถามนะครับถามว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูสูงเท่าไหร่แล้วล้มไหมนะครับผมของวรินทร์ฟาร์ม ต้นสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับผมต้นสูงนะพี่น้อง เนี่ยโอ้โหเหลืองแบบ เออดีใจครับผม ถามว่ามีล้มไหมนะครับมีก็มีล้มนะครับผม แต่นะครับผมที่เราสังเกตมาหลายปีนะครับผมวิธีการปลูกของชาวนาที่ต่างกันทำให้ต้นข้าว ล้มไม่ล้มอ่ะมันมีส่วนนะครับพี่น้อง จากวรินทร์ฟาร์มที่สังเกตมานะครับผม ปีแรกเราใช้คนปากดำก็มีล้มนะครับแต่ไม่เยอะ นะครับผม ปีที่แล้ว ก็ล้มอยู่แปลงหนึ่ง นะครับแปลงหนึ่ง ประมาณสองงาน นะครับล้มอยู่ประมาณสองงานพอปีนี้นะครับวรินทร์ฟาร์มก็ใช้รถปักดำนะพี่น้อง ต้องต้องบอกว่าแปลงของเราเนี่ยใช้รถปักดำเดี๋ยวพาไปเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ใช้รถปักดำ นะครับล้มเป็นบางส่วนตามมุมคันนาที่มีดินหล่มนะครับผมดินค่อนข้างจะน่วม นะครับ จากการใช้รถปักดำนะพี่น้องมันทำให้ต้นข้าวลงในดินลึกนะครับ ขนาดเราจะไปถอนมาเพื่อที่จะซ่อมเนี่ยก็ก็ยากอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เออถอนแทบจะไม่ขึ้นอ่ะนะครับผมเอาเอามาซ่อมตรงที่มัน เอ่อว่างๆนะครับผม มันก็แทบจะดึงไม่ขึ้น ผม คิดว่านะมันน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้ต้นข้าวข้าวโทษทีพี่น้องต้นข้าว มีความแข็งแรง อ่าโคนแน่น นะครับรากลงลึก แล้วทำให้ต้นข้าวไม่ล้ม นะครับเปรียบเทียบกับ นาหวานกับนานาโยนนะพี่น้อง นาหวานก็คือพี่น้องหว่านเมล็ดไปค้างบนขี้ตม นะครับแล้วก็ลากหากิน นะครับนาโยนก็เช่นเดียวกัน หว่าน ตุ้ม ตุ้มนาโยนลงไปปุ๊บ มันก็ค้างบนเลน พี่น้องนะเมื่อมันค้างที่บนเลนแล้วพอมันตั้งตัวได้มันก็ ลุกขึ้นนะครับต้นข้าวลุกตั้งขึ้น นะครับ ซึ่งรากมันไม่ได้ลงในขี้ตมเลยนะครับสองสายสองวิธีนี้ผมวิเคราะห์ได้เลยนะว่าล้มแน่นอน นะครับจะล้มล้ม ล้มค่อนข้างเยอะ นะครับผมเอ่อที่วิเคราะห์เนี่ยคือล้ม เกินครึ่งอ่ะพี่น้องสมมติว่าพี่น้อง ปลูกหนึ่งไร่เนี่ยดีไม่ดีล้มทั้งหมด นะครับล้มทั้งหนึ่งไร่เลย นะครับผมเนี่ยวรินทร์ฟาร์มก็ล้มแค่มุมหนึ่ง เออพื้นที่สองคูณ สองคูณสี่ตารางเมตร สองคูณสี่ตารางเมตรนะครับผมก็ประมาณนี้ ไร่หนึ่งนะไร่หนึ่งล้มน้อย เออเหลืองเยอะนะครับประมาณสักอีกสัก สามสี่วันนะครับผมก็ น่าจะได้เก็บเกี่ยวแต่น้ำในแปลงนาก็ยังมีอยู่นะพี่น้อง ของวรินทร์ฟาร์มนี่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 พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำในแปลงนานี่ ยังมีอยู่เลยนะครับผมนี่ อย่างน้อยก็ตาตุ่มนะครับ เอออย่างน้อยก็ตาตุ่ม เราเราไม่ระบายทิ้งนะครับพี่น้อง ผมเสียดายน้ำเออกว่าจะสูบเข้ามาใส่ได้แล้วก็ คือผมเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับผมจะให้รถย่ำมาย่ำต่อสั่งให้ให้จม หมักฟางไว้เลยนะครับรอฤดู เอ่อรอฤดูนาปีปีหน้านะครับผม ก็ ก็เราก็ต้องไถไถแล้วก็ ปั่นเทือกแล้วก็ปักดำได้เลย นะครับพี่น้อง ปีนี้นะครับผม ไม่รู้เป็นไรเนาะนกชอบข้าวเหนียวเขี้ยวงูมากเลยนะครับผมระยะเป็นน้ำนมนี่ครับ อ่ามันก็จะมาดูดกินน้ำนมนะครับนี่กินเมล็ดกินอะไรจน จนเหลือ บางรวงนะพี่น้องนี่นี่เป็นกลางเหลือประมาณนี้ นะครับแทบจะไม่มีเมล็ด นะครับนี่มันก็ยัง หน้ามึนหน้าด้านหน้าทนเนาะ นี่นี่นี่ผมเอาประทัดมาจุดไล่มันก็ไม่ยอมไป อ่านั่นเออนกรับประกันนะครับผม นกชอบ <laughs> พันนี้นกชอบ <laughs> ไปแล้วเอานุ่น บินไปแล้ว นะครับผม เอ่อ ส่วนที่ไม่มากินเนี่ยนะครับมันก็เป็นรวงนี่ นะครับผมนี่ แปลงนี้นะครับผมทั้งหมดนะครับเราปลูกในระบบอินทรีย์นะพี่น้อง เอ่อปลูกได้รับมาตรฐาน Organic Thailand นะครับผมเอ่อ จี พี เอส การมีส่วนร่วม นะครับผมของ มหาวิทยาลัย พะเยานะครับร่วม กับเครือข่ายสมาพันธ์ เกษตรอินทรีย์นะครับผม ปลูกในระบบ จี พี เอส ด้วยเอ่อ พี จี เอส นะครับผม พี จี เอส เอ่อ จี พี เอส นั่นระบบ <laughs> ติดตามแล้ว เออ พี จี เอส นะครับผม พี จี เอส เออ ก็ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะครับผมวรินทร์ฟาร์มก็จะทำเป็นเมล็ดเหลือจากการ แบ่งปันเป็นเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องได้ไปปลูกกันแล้วนะครับเราก็ค่อยเอาไปนำไปแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับเนี่ยล้ม แค่นี้ นะครับปีนี้ไม่ได้นอนเกี่ยวแล้วครับพี่น้องปีปีที่แล้ววรินทร์ฟาร์ม โอ้โหต้องนอนนอนเกี่ยวกับพื้นไปเลยนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมนี่ เออ นะครับเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผมอีก ประมาณ สามสี่ วัน นะครับเดี๋ยวผมเก็บเกี่ยวสายพันธุ์อื่นไปก่อนนี่พี่น้อง เก็บเกี่ยวสายพันธุ์อื่นไปก่อนแล้วก็พอดีข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็จะ ก็จะไอ แก่เต็มที่พอดีนะครับผมถ้าเป็นถ้าทำเป็นเมล็ดข้าวสารเก็บเกี่ยวได้เลยนะพี่น้อง เออแต่ว่าถ้าเราไปทำเป็นเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวขอให้แห้งอีกนิดนึง แห้งอีกนิดนึงนี่นะครับผมปลายเมล็ดมีจุดสีดำนะพี่น้อง เอ่อเขี้ยวงูของท่านไม่รู้เป็นไงเนาะแต่เขี้ยวงูของท่านของเราเนี่ยเอออ้างอิงจาก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ ของกรมการข้าวนะครับศูนย์วิจัยข้าวนะครับ เออได้ เราเราได้พันธุ์ดั้งเดิมนะครับมาจาก ศูนย์วิจัยข้าว นะครับเชียงรายนะครับผมเมล็ดพันธุ์ แน่นอนนะครับผม เออนี่ นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเรามีคลิปพันธุ์ข้าวหลากหลายร้อยสายพันธุ์นะครับพี่น้องมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชม นะครับผม ส่วนช่องทางติดต่อนะครับผมมี ไลน์แอดวรินทร์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะขึ้นใต้วิดีโอนี้นะครับผมแล้วเบอร์โทร ในการติดต่อนะครับผม เออแล้วหลายคนถามมา ท้ายคลิปแล้วนะครับนี่ <laughs> ท้ายคลิปแล้วเออหลายคนถามมาว่าเออขายขายยังไงขายกิโลละกี่บาท นะครับผมนี่ เออ นี่เอาชัดๆไปเลยนะครับผม จับรวงทีครับพี่น้องจับรวงทีแต่เมล็ดมันเล็ก เมล็ดมันเรียวมันเรียวยาว มันก็เลยทำให้ อ่าพี่น้องได้ผลผลิต เวลาไปสีอ่ะมันจะได้นิดนึงเออเพราะมันมันเรียวเล็ก ไงมันถ้าถ้าอ้วนใหญ่มันก็จะได้เยอะนะครับอันนี้มันเรียวเล็กเราต้องเอาไปสีปริมาณเยอะๆถึงจะได้ข้าวเยอะนะครับผมแต่ข้าวทุกข้าวมันก็มีคุณสมบัติของตัวของมันเองนะครับว่าเออถ้าคนชอบข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็ปลูกข้าวเหนียวเขี้ยวงูถ้าคนชอบกขหกก็ปลูกกขหกนะครับผม เออนะครับพาพี่น้องมาให้หายคิดถึงนะครับผม ก็จะ มี คลิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูมามาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมอีกเช่นเคยนะครับผมวรินทร์ฟาร์มนะครับผมเราจำหน่ายพันธุ์ข้าวออร์แกนิกนะครับพี่น้องพันธุ์ข้าวอินทรีย์ นะครับพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับเราจำหน่ายที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่ง นะครับ ถ้าใครมีที่ถูกกว่านี้ก็ยินดีครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามได้นะครับพี่น้องสอบถามโทรมาสอบถามเออไม่ซื้อไม่เป็นไรลองหาที่ท่านถูกใจนะครับหาที่ท่านชอบท่านชอบราคาหนึ่งร้อยบาทท่านก็ซื้อกับเรานะครับท่านชอบราคา ยี่สิบบาทสามสิบบาทท่านก็ลองไปซื้อตามที่ราคาท่านชอบนะครับ เรา ก็ผลิตพันธุ์ข้าวนะครับออร์แกนิก นะครับให้พี่น้องที่สนใจนะครับผม สนใจจริงๆนะครับผมพี่น้อง ท้ายที่สุดนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมเรามีช่องทางที่พี่น้องให้ได้ติดต่อกับเรานะครับช่องทาง ไลน์แอดนะครับเบอร์โทรนะครับ ได้นะครับผมแต่การโต้ตอบทาง YouTube บางที เรา อาจจะมองไม่เห็นกันนะครับอาจจะมองไม่เห็นพี่น้องที่คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้นะครับผม อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ มีล้มก็ล้มไม่เยอะนะพี่น้อง <laughs> ล้มไปเป็นทิศเป็นทางนะครับล้มไปแนวเดียวกัน นะครับผม ช่วงนี้ไม่มีพายุนะพี่น้องไม่มีพายุไม่มีฝน นะครับโชคดีนะครับผมถ้ามีพายุมีฝนก็อีกเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ข้าวล้มนะครับเกือบทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้อง เออเกือบทุกสายพันธุ์ ไปแล้วครับพี่น้อง